ผมว่า เป็นสิ่งที่ ไม่ไม่น่าจะมีเกิดขึ้นในสมัยยุคปัจจุบันที่พระ จบปริญญาธรรมเก้าประโยค จบปริญญาโทธรรมศาสตร์ ไปเรียนต่อที่แคนาดา ความรู้ทางโลกพร้อมที่จะ ประสบผลสำเร็จให้คนนับหน้าถือถือตานี่ท่านก็พร้อมแต่ว่าท่านสละทั้งหมด เพื่อที่จะมาอยู่เพียงลำพังรูปเดียวที่นี่นะครับ เพื่อสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราก็ คาดไม่ถึงนะ เราเราคาดไม่ถึงว่าท่าน มีเจตนาที่จะรักษา ภูเขาพื้นป่าสักโลกหนึ่งให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ณ ขณะนี้ท่านอาจารย์พระมหาสุภาชิโนรโสเปรียญธรรมเก้าประโยคได้นำผมขึ้นมา บนยอดเขาภูถ้ำพระ ซึ่งเป็นยอดเขาที่ท่านมาจำพรรษาที่นี่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบห้า ปีมาแล้วนะครับ หลังจากท่านจบเปรียญธรรมเก้าประโยคแล้วท่านก็หันหน้า เข้าสู่ป่า จาริกธุดงค์ไปหลายสถานที่ หลายภูมิภาคหลายจังหวัด แล้วท่านก็จาริกธุดงค์มาที่นี่เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว
ที่กำลัง ตามท่านพระอาจารย์สุภา ขึ้นมานี้นะครับ ก็คือ ถ้ำ
ภูผาผึ้ง
ถ้ำ ภูผาผึ้งนะครับ เป็นภูผาผึ้ง ท่านอาจารย์พระมหาสุภาท่าน ไปมาสลับระหว่าง ภูถ้ำพระ กับภูผาผึ้งเนี่ย ระยะห่างก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลนะที่ท่าน จำพรรษาในระยะแรกๆที่ท่านมานะครับ นะ ข้างบนเป็นถ้ำนะ ทีนี้ถ้ำที่ท่านอาจารย์จำก็อยู่
อาจารย์ถึงถึงแล้วนี่นี่ถึงแล้ว
อ๋อต้องถึงต้องถึงแล้ว
คุยไปคุยมาถึงเฉยเลย
ถึงถึงเชยเลยอ่า
เอาไปเอาไป
อ๋อ เอาละครับทีนี้เราจะมาถึงถ้ำที่ ท่านอาจารย์พระมหาสุภาได้ จำ จำพรรษาอาศัยเป็นถ้ำหลับนอน
จำพรรษา
ถ้ำจำวัดของท่านที่นี่เลย นะครับเราไปดู ตามผมมาเรื่อยๆนะครับ จะพาไปดู สถานที่ที่ สามเณรเปรียญธรรมเก้าประโยค ได้สละ หันหลังให้เมืองเข้าสู่ป่า นี่ผมก็รู้สึกตื่นเต้นว่า จะได้มาเจอถ้ำที่ท่านจำวัดนะครับ เพราะว่าไม่มีไฟฟ้า ไม่มีประปา ไม่มี สิ่งปลูกสร้างทั้งสิ้นนะครับ แม้แต่ทางเดินขึ้นมาเนี่ย ผมก็หอบแล้วครับนะ แต่ว่าท่านอาจารย์พระมหาสุภาท่าน อยู่ได้รูปเดียว ถึงแล้วครับนี่คือ ถ้ำ ภูผาผึ้ง ที่ท่านอาจารย์พระมหาสุภาชิโนรโส อันนี้เป็นถ้ำที่ท่านจำวัดหลับนอนที่นี่นะครับ นี่ดู บริเวณเงื้อมเขาทั้งหมดของถ้ำที่ท่านอยู่นะครับ ยังเป็นธรรมชาติ และกิจวัตรของท่านก็ ดังที่เราเห็นท่านอยู่รูปเดียว นมัสการครับท่านอาจารย์ไม่เหนื่อยเลยเลยครับ ผมหอบ
น้ำตกลงมาตรงนี้เลย
อ่านี่มาดูครับมาดูครับ สถานที่ท่านจำพรรษาที่นี่นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรือนไฟ เรือนไฟ น้ำร้อนน้ำชา ที่อบตัวอบยาสมุนไพรของท่าน นะแล้วก็บริเวณนี้ทั้งหมดที่เห็นนี่ก็จะเป็นผา หน้าฝนนี่จะมี น้ำตกไหลตลอดสามสามเดือนฤดูฝน
นี่บ่อน้ำนะครับเนี่ย นี่บ่อน้ำเนี่ย
นะครับ แล้วก็ข้างล่างลงไปก็ จะมีลักษณะเป็นเงื้อมเขาทั้งหมด ไม่น่าเชื่อนะครับว่าพระหนุ่ม เปรียญเก้าประโยค สามเณรนาคหลวง มาอยู่รูปเดียว อยู่ได้ยังไงผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าท่านอยู่ได้ยังไงเป็นสิบปี นะข้างบนก็จะเป็นลานเงื้อมเขา แล้วก็เป็นทางเดินขึ้นไปนะครับ จะมีทางเดินเล็กๆขึ้นไป เป็นรอยทางเดินขึ้นไป
เดี๋ยวมาขออนุญาตนะครับ
จะลองเดินขึ้นไป
นู่นนู่นขึ้นไปจะเห็นเมือง
ลองเดินขึ้นไปนะ
เดี๋ยวรอรอ
อ่ะลองเดินขึ้นไปจะเห็นเมืองค่ะดร
อ่าผม ผมก็จะลองเดินขึ้นไปไหนๆมาถึงแล้วก็จะขึ้นไปให้ถึงที่สุด
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดู ดรเวช พาไปดูที่พักกลางวันก่อน
ออกไปไปไปดูที่พักกลางวันก่อนอ่าไปดูดูที่พักกลางวันที่
ก็ได้ จะรอ
อันนี้คือที่พักกลางคืนนะครับ นี่ไปดูที่พักกลางวันที่ท่านอยู่
พาไป นี่จะเป็นที่
เมื่อสักครู่เป็นที่จำวัดกลางคืน ทีนี้ที่เราจะมาเนี่ยเป็นที่พักกลางวันของท่านนะครับ ก็จะเห็นเป็นเรือนว่าง
โอ้เหมือนคิดจะกูดแล้วเนี่ย
นะ เห็นเป็นเรือนว่างอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เจริญสมณธรรมภาคกลางวัน แล้วก็จะเป็นบริเวณเงื้อมเขา อาจารย์อยู่ที่นี่กี่ปีนะท่านอาจารย์
หลายปีที่ลองลองมาสักหน่อย
อ่าเอาลงลงมาสนทนาธรรมกับท่าน ทุกวันนี้ท่านก็ยังอยู่นะครับ สลับไปมา ระหว่างภูถ้ำพระกับที่นี่นะครับ โอ้เย็นเย็นเย็นท่านอาจารย์
นั่นแหละ
เดินมาร้อนๆมาตรงนี้เย็นเลย โอ้เย็นเย็นเย็น เย็นเย็นเย็น โอ้ไม่แปลกที่ท่านอาจารย์เลือกตรงนี้เป็นที่พักกลางวัน ท่านบอกก็
ครับ
มาที่นี่เลยครับเย็น
โอ้เย็นเย็นมาถึงเราลงมาเย็นเลย
โอ้อาจารย์เย็นเลย โอ้คุ้มแล้วครับ ผมมาส่งคณะสามเณรศากยบุตรสามเณรสีหะ แล้วก็ท่านอาจารย์พระมหาสุภาชิโนรโสท่านได้นำมาที่
เป็น
ตรงนี้จะรู้แน่นอน
ถ้ำ
มันมัน
ภูผาผึ้ง
ไม่ครับมันจะเป็นถ้ำลึกนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นถ้ำที่ท่าน
เนี่ยเข้ามาใช่ไหม
จำวัดหลับนอนหลายพรรษาสลับไปมาระหว่างถ้ำ ภูภูเอ่อถ้ำเอ่อภูถ้ำพระ ที่สามเณรอยู่ปฏิบัติกันทุกวันนี้ก็คือภูถ้ำพระ บริเวณนี้จะเป็นถ้ำภูผาผึ้งที่ท่าน จำพรรษาที่นี่หลายพรรษา ลองดูนะครับนี่คือสภาพที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปามีแค่ แสงเทียนตอนนี้เราจะเห็น เทียนที่ตั้งอยู่เป็นเล่มๆนะ ผมว่า เป็นสิ่งที่ ไม่ไม่น่าจะมีเกิดขึ้นในสมัยยุคปัจจุบันที่พระ จบปริญญาธรรมเก้าประโยคจบปริญญาโทธรรมศาสตร์ไปเรียนต่อที่แคนาดา ความรู้ทางโลกพร้อมที่จะ ประสบผลสำเร็จให้คนนับหน้าถือถือตานี่ท่านก็พร้อมแต่ว่าท่านสละทั้งหมด เพื่อที่จะมาอยู่เพียงลำพังรูปเดียวที่นี่นะครับ เพื่อสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราก็ คาดไม่ถึงนะ เราเราคาดไม่ถึงว่าท่าน มีเจตนาที่จะรักษา ภูเขาพื้นป่าสักโลกหนึ่งให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ที่เรามาหา ข้างในถ้ำเหมือนกัน
อะไร
ข้างในเป็นถ้ำด้วย
พระใช่เข้ามา
อ๋อ
เย็นนะครับบริเวณนี้จะมีไอเย็นขึ้นมาตลอด
เย็นค่ะ คือข้างล่างจะเป็นจะเป็นถ้ำ
ข้างล่างข้างล่างเป็นถ้ำแล้วแล้วอาจารย์เคยเข้าไปสำรวจไหม
อากาศเย็นมาจากข้างล่างเหรอ
ใช่เป็นถ้ำพระ
อ๋อเป็นเป็นเป็นถ้ำ
เป็นถ้ำพระเขาจะใส่พระด้วย
อ๋อจะมีพระเล็กพระน้อยเป็นเป็นพระพุทธรูป
เป็นพระเก่าแก่
เป็นพระเก่าแก่ นี่ครับบริเวณที่พักกลางวันของท่าน เย็นครับบริเวณนี้แม้จะไม่มีลมนะแต่เรารู้สึกถึงความเย็น
เหมือนเข้าไปห้องแอร์
อืม
มีความเย็นที่อยู่ข้างล่างขึ้นมา
อากาศร้อนข้างในเย็น
ออกจากจุดนี้นะครับ เราจะไปดูจุดที่ท่านทำเป็นทางเดินขึ้นไป จุดสูงสุดของบริเวณเขาบริเวณนี้นะครับ อัศจรรย์อยู่ว่าท่านอยู่ได้ยังไงนะ มีเงื้อมเขาเงื้อมผา
อาจารย์ท่านเป็นนักบรรยายครับต้องไปช้าๆ
เงื้อมเขา นะครับต้องต้อง
พูดไปบรรยายไปถึงแน่ หลายรอบแล้วตั้งท่าเงี้ยเดิน
ทีนี้จะพาขึ้นไปชม จุดลานจงกรมของท่านนะครับ ท่านเดินนำลิ้วเลยผมไม่รู้จะเดินขึ้นไหวหรือเปล่านะ แต่จะลองดู เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์วีระ นำขึ้นไปก่อนเลยอาจารย์เดี๋ยวผมค่อยๆเดินขึ้นไป นะซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดของภูผานี้นะครับ อลองดูว่าผมจะขึ้นไหวไหม แต่คิดว่าน่าจะไหวนะ
โอ้สบาย
อ่าน่าจะไหวนะครับ โอเคเอาละครับท่านอาจารย์ โอเค
ท่านท่านท่านดรท่านเลี้ยวดู เลี้ยวกลับหลัง
นะ
นั่นนั่นนั่น
ท่านไพฑูรย์แพนกล้องข้างหลังด้วยนะครับ
ครับ
เลี้ยวกลับหลังดูหน่อย
ผมไม่สามารถที่จะมองกลับหลังได้ให้ถึงจุดก่อน
เดี๋ยวกลับหลังไป
เอาละผมผมจะมองกลับหลังนะครับ โอเค
นะครับโอเคเดี๋ยวนะผม
ท่านไพฑูรย์ดูนะ
ผมจะหันไปนั้น
เหมือนที่อรังกบัตเลย
โอ โอเค
ถ้ำพระ
นี่คือที่เรามองเห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยเป็น เป็นเงื้อมเขา ภาษาบาลีท่านเรียกว่าปัปภาระคือ เป็นเงื้อมเขาที่มีในบาลีพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าพระองค์ อนุญาตให้พระอยู่ได้ โคนไม้รุกขมูล ปัปภาระนี่คือเงื้อมเขา เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของท่านนะครับยังคงธรรมชาติทั้งหมด นะครับทีนี้เราเดินขึ้นไปดู จุดที่คิดว่า สูงที่สุด โอ้โหผม
ลอยขึ้นเลย
ลอยขึ้นเลยนะครับ
สบาย
อ่าละครับ ถึงทางขึ้นแล้วตอนลงนี่จะลงยังไง ตอนขึ้นขึ้นให้ได้ก่อน
อย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งคิดเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอง
ตอนลงลงยังไง อย่าเพิ่งคิดทางทางลง โอ้ผมอยากมีเวลาสักอาทิตย์หนึ่งนะ
เจ้าคุณโทรมาตามแล้ววันนี้
เดี๋ยวคุณโทรมาตามพรุ่งนี้มีงานอีก